ก็คือจากเหตุการณ์บ้านเราที่ว่าเคยเกิดขึ้นนั่น นะมันก็เป็นมุมมองเป็นประเด็นอยู่นิดนึงว่า สิ่งต่างๆจากสัตว์กุรบันไม่ว่าจะเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นตีนไม่ว่าจะเป็นหางเนี่ย อนุญาตให้ นำไปเป็นค่าจ้างให้กับคนเละคนทำหัวนั้นได้ไหม นะ
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
เพราะบางคนนะฉันไปเละและฉันทำมาเองแต่ว่านั้นแหละช่องตีนนาช่องตีนหลังห้างมันมังตรงนู้นมัง อ่านจานเหนียวตรงนั้นเดี๋ยวฉันไปทำให้ นั้น ลักษณะปันนี้นี่คือ ถามว่าเคยเกิดขึ้นไหมก็คือเคยเกิดขึ้น นะ คือที่มาช่วยที่มาทำหัวมาเละนี้ นะโดยมีเงื่อนไขมีข้อต่อรองเขาเรียกว่า ค่าจ้างเลยนะโดยเอาส่วนหนึ่งส่วนใดจากเนื้อกุรบันนั้นทำเป็นค่าจ้างได้หรือไม่ เนาะคำตอบของประเด็นนี้นี่คือให้เราเข้าใจว่า เป็นที่ฮารัมเป็นที่ไม่อนุญาต นะ ถ้าเราจี จ้างคนมาเละคนมาทำเนี่ย ผมมันน่าอยากเหมือนกันเลยนะคนเดียวว่ามาช่วยเละมาช่วยทำนี้นะปลำกันเงื่อเลยเคยย่อยเหมือนกันเละให้นึง มีน้ำซ้ำโรเทมไม่ซับดูให้หลาดูต้ม <laughs> นั่นถ้าเราจีจ้างคนนี้ ในบูเรา7 คน 7 ส่วนนั้น เราต้องคิดเบียร์ไร่โหนกนู่นเลยเก็บกันเลย ส่วนหนึ่ง 4,000 สมมติว่า เอ๊ะฉันโค 4,200 เลยนะโคคน200 200 คน ถามว่า200นี้พาไปไหนบอกเจ้าของแต่ละส่วนอย่างชัดเจนว่า นี่เลย ไว้ให้เป็นค่าแรงค่าเหนื่อยค่าจ้างของคนที่มาช่วยทำ นี่ถ้าเราตั้งพันนี้พวกนั้นมาเหล็กไม่ลุงด้วย <laughs> ลำมินมาตัวเร็ว ห้าไง แต่ถ้าว่าเขาไม่ช่วยทำเราเลยหัวตัวหนึ่งนี่ทำกัน3 คนนี่เงื่อเลยเคยย่อย นะถึงเสร็จแล้วถามว่าได้อะไรมั่งหนองเนื้อจางบุญไม่เล้งเนี่ยนะบุญได้เต็มๆอยู่แล้วแหละ นะ แต่ถ้าเรามีสินน้ำใจว่า มาทำของฉันเลยนะ7 2 14นะสมมติว่า1,400เลยวะ เนี่ยสู้3 คนเอาไปเลยนี่เราให้ต่างหากไอ้นี่นี่1,400ไว้สู้ได้สื่อนุ่มไว้สู้ได้ทำอะไรอะไรกันแล้วแต่ มันที่สื่อลิปโป้หรือมันสื่อ น้ำแข็งหรือจีสื่ออะไรกันแล้วแต่ นะนี่ แต่ละส่วนจาก7ส่วน7คนนั่นเลย หุ่นกันเลย นั่นเลย นะเก็บกันเลยนะ7คน นะถ้าพันนั้นนี้คนทำไม่มีปัญหาเลยนะพอลงขึ้นปีก็ไอ้โน่ว่าบอกชาติมั่งเลยไปทำไหม <laughs> แต่นี่ห้าคนทำนี้บางแห่งนั้นอย่าง ไม่เยอะ ไอ้คนหุ่นนี่มันยั่งเลยนะไล่คนสามารถที่จะ ห้ากันได้7หุ่น แต่พอคนเฉือดหัวคนทำหัวคนเยกองคนทำโกงเนี่ย เนี่ยมันก็ห้าอย่าง นะ แต่ถ้าเราเอาส่วนหนึ่งส่วนใด นะเอาส่วนหนึ่งส่วนใดจากกุรบันถึงเมนจะเป็นกุรบันสุนัตสักที่ก็ตาม ส่วนหนึ่งส่วนใดไม่ว่าเป็นหางเป็นตีนเป็นหัวเป็นหนังเป็นเนื้อเป็นอะไรก็แล้วแต่เลย เรามาทำเป็นสิ่งแลกเปลี่ยน เป็นค่าจ้างนั้นไอ้นั่นถือว่าฮารัม แต่ถ้าหากว่าเขามาช่วยเชือดเขามาช่วยทำไม่มีการเล่งตกลงอะไรกันแต่อย่างใด เสร็จแล้วเจ้าของวัวเจ้าของเจ็ดส่วนกออีซอดก กออีฮาดิโยไอ้นั่นถือว่า เป็นที่อนุญาตไม่เปลือยเลยไอ้นั่น แต่นี่บุตรมาก่อนเลยเลยฉันไปเละทำเองแต่ว่านั้นเลยตีนช่องตีนเนี่ย เราสัญญาเล้งตังเอาไว้แล้วเนี่ย ตรงนั้นเลยก็คือที่ว่าไม่ได้ นะ แต่ถ้าเราให้คนเฉือดให้คนทำบนหนทางซอดากอบนหนทางฮาดิยอโดยที่ว่าไม่ได้ว่างเงินเคยไม่ได้ตังอะไรกันทั้งสิ้นนั้นไอ้นั่นถือว่าไม่พลือ น่าอนุญาต
ถ้าสมมติเขาเอ่ยว่าขอก่อน ขออนุญาตนะขอก่อน
คนที่มาช่วยเละช่วยทำ นั่นแหละนะ
ถึงกันอนุญาตให้ก่อน
แต่ในเชิงว่าถ้าเราไม่ให้ก็เขาไม่มาทำไม่ล่ะ มันมาอยู่ในเชิงนั้นแล้วนะกำกึ่งตรงนั้นเลย นะ คือเลี้ยงไว้เสียก่อนแล้วนะถ้าผมไปทำแต่ฉันไปทำ คือเชิงเหมือนกับว่าที่มาทำนั้น เพราะโดข้อเหล็กเปลี่ยนตีนหัวโดเนนน แต่ถ้ามาช่วยเละช่วยทำนี้ไอ้นี่ไม่เนนนไม่รู้ก็ยังให้ตีนหรือก็ยังอะไรตรงไหนไม่รู้แหละนะฉันไปช่วยดอก เนี่ยมันจะมี ข้อต่าง นะ น่าถือว่าฮารัมบน เจ้าโค้งนี่เลยนะเจ้าโค้งกุรบันนี่ถือว่าไม่อนุญาต เพราะอะไรที่ไม่อนุญาตเพราะว่าการนำส่วนหนึ่งส่วนใดจากกุรบันเป็นค่าจ้างให้กับคนเฉือดคนทำหัวนั้น อุลามะก็คิดว่าจัดอยู่ใน รูปแบบหนึ่งของการค้าขายจัดอยู่ในประเด็นเดียวกับการขาย การให้ค่าจ้างเนี่ย ถึงหลักการขายลาวเจ้าของกุรบันนั้น นะฮารัมนะไม่อนุญาตให้ขายส่วนหนึ่งส่วนใดจากกุรบันนี่ขายไม่ได้ หนังมันก็เปล่า เขามันก็เปล่า ขายไม่ได้ทั้งสิ้นเจ้าของกุรบันนั้น ไม่ว่ากุรบันสุนัตหรือกุรบันวาญิบ แต่คนจนปากีตมิสกินที่รับเนื้อรับหนังไปแล้วนั้นสมมติว่า ไอ้นี้อนุญาตให้ ขายได้แต่ห้ามขายกับบรรดา บุคคลต่างศาสนา นะเพราะสาเหตุอะไรก็ถามเพราะว่าสัตว์นี้เป็นสัตว์พิธีกรรมแห่งอิสลามที่ถูกระบุจำเพาะว่า ให้กับบรรดามุสลิมีนเท่านั้นนะนั่นเลย ขายได้นะคนปากีตมิสกินที่รับไปแล้วนั้นแต่เจ้ากุรบันเดเจ้าโค้งนั้นขายไม่ได้ นะมัมบาอายินดาอุดฮิยาติฮีนบีว่าเคยที่ขายนังกุรบันนั้นฟาลาอุดฮิยาตะละ คนนั้นไม่มีกุรบันแก่เขาเลย นะ เหมือนดังระบุในบรรดากีตาบของ มัซฮับชาฟีอียะห์นี่กีตาบฟิกต่างๆมากมายเช่นกีตาบบายูรีเล่มที่2หน้าที่302บอกว่า วะยะฮรุมุอัยดอนยะลูฮูอุจรตัลลินญัซาร์ วะลากานะติลอุดฮิยะตุตะตะวุอัน เนี่ย ฮารัมถ้าเราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดส่วนหนึ่งส่วนใดจากกุรบันให้เป็นกาจ้างลินญัซารีญัซาร์ก็คือคนเฉือดคนเละคนทำนี่เลย ไม่ได้ วะลากานะตินอุดฮิยะถึงแม้นกุรบันนั้นตะตะวุอันเป็นกุรบันสุนัตสักทีก็ตาม นะ พอที่จะ สรุปได้เลยนะว่าถ้าว่า เขายื่นข้อเสนอมาในเชิงเป็นค่าจ้างปะนั้นไอ้นี้ไม่ได้ นะท่านดี นะ คือจริงๆแล้วหน้าที่ค่าจ้างเนี่ยจ้างคนเชื่อจ้างคนทำนั้นคือหน้าที่อยู่บนแต่ละส่วนเจ้าของส่วนจาก7ส่วนนั่นแหละจาก7คนนั่นเลย ต้องรับผิดชอบรวมกัน เหลือแต่เลย คนร้อยคนนาสิบคน200คน300ก็เหลือแต่ตกลงตรงนั้น นะ ในไหนก็เบื่อเราต้องการที่ทำบุญแล้วมาเยอะทำกุรบันแล้วนะเหลือไปจากร้อย200นี่เราอย่าต่อรองอยู่แล้วนะอีหลอดสักอีกคนตานะ เราที่ทำกุรบันเพื่อต้องการเอาฝากผลบุญที่ว่า เต็มๆเอาความประเสริฐนะเราตั้งนาแล้วนะกะ นะอย่าไปสะดุดกับเรื่อง ของนั้นซะ
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน